ผู้ชมวันนี้ก็จะมาสอนใช้ Adobe Flash ครั้งแรกนะก็อันนี้เป็นครั้งแรกของผมเหมือนกันที่ใช้ Adobe Flash ก็ประมาณแบบว่า
เป็นอะไรกันเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวนะ ทุกคนเป็นอะไรกันหมดอ่ะ หรือว่าเห็ดที่กินเข้าไปมันคือเห็ดเมา
โอเคประมาณนี้แหละ โอเคฮะก็ดูตอนที่ผมทำตอนดูตอนทำเสร็จนะ แบบว่าใช้
จะได้นอนไหมเนี่ย
อ่ะวิธีนะครับก็ขอออกก่อนแล้วกัน โอเคเข้ามานะครับ
เออ ไม่ได้นอนทั้งคืน
ที่ Adobe Flash
เออ
เอาแล้วเหรอเนี่ยโห ทุกคนตื่นเกิดอะไรขึ้นจะจำอะไรไม่ได้เลยอ่ะ
เออ
อ่ะพอเข้ามานะครับให้เรามาเลือกที่
ก็ทุก คนน่ะกินเห็ดเมาเข้าไปอ่ะเด้แล้วเมื่อคืนเนี่ยนะ
Custom New นะครับแล้วก็ไปที่ Flash File
โอ้ยผมไม่ได้นอนเลย
Activate Script 3.0 ครับ
เห็ดเมาเหรอ
เออ
พอเข้าไป
เออ
ทำไมเมาเหรอ
นะครับ ให้เรามาเปิดตัวนี้ครับ
เมาอะไรก็ไม่รู้กินสงสารไม้อะไรก็ไม่รู้งงมาก
โอเคฮะวิธีเรา
แล้วเต้อะตกลงว่าเจอ lucky block ไหมจะได้กลับบ้าน
อันนี้คือความแตกต่างนะ ถ้ายังไม่เปิดจะเป็นแบบนี้ครับ
เออ
ไม่มีใช่ไหม
ก่อนนะ
พอเปิด
ขอเครื่องสัญญาณหน่อย
ก็จะเห็นเรือนร่าง แบบว่า
เครื่องสัญญาณเหรอ เออแป๊บนึงนะ
อะไรประมาณนี้
ไม่มีอ่ะ
โอเค
ฮะตายเหรอ
ผมวาดไม่เก่งนะ แล้วก็กด
ฮะ
เดี๋ยวนะ
F7 รัวๆ
คือแบบจำไม่ได้ว่าใส่กระเป๋าไว้หรือเปล่าแต่ควักดูแล้วมันไม่มีอะตรงพื้นตรงนี้ก็ไม่มีอ่ะ
ปืดล่อไปเลย มันไม่รู้จะใช้อะไร เอาแค่ 30 ก็พอละ
อยู่ตรงไหนอะไรหาสิอยู่ตรงไหนอะ
เอ้า เออทำไงอ่ะ
ผมว่าต้องมีคนเอาไปแน่ๆเลยแก
แล้วอ่ะ สามารถสร้างพวกนี้มาได้นะผมก็สร้างมาประมาณนิดเดียว
เปล่าฉันจะ เอาไปเปล่า
เออ
ไม่เยอะมาก
จะเอาไปทำไมล่ะ
โอ้ยเอาไงดีเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยว ได้ยินเสียงป่ะกาฟื้อ
อ่ะถ้ามันเป็นแบบว่าเป็นแบบนี้ฮะ ให้เราทำการ คลิกตรงนี้ฮะ แล้วก็คุมดำให้หมดเลย แล้วกด F6 ฮะ ประมาณนี้เลย
เดี๋ยวนะทางนี้ทางนี้ทางนี้โอ้ฉันแค่ขี้หูมาแล้ว
เดี๋ยวนะ
เจ๊เปิดไฟหน่อยเจ๊เปิดไฟหน่อยมืดเออ
ทางนี้ทางนี้
หรือถ้าใครอยากจะลากยาวๆแบบเนี้ยโอ้ฟ้าอยากแล้วไม่อยากให้ค่อยกดให้กดพอลากแบบนี้ใช่ไหมกด F7 ฮะ โอ
เจ๊ทำไปสิกลัว
้
โอ้ย
ตามมาตามมา
โอเค
อุ้ยมีซุปกระดูกอะไรเนี่ยอุ้ยน่ากินจัง
เดี๋ยว
โอ้ยเดี๋ยวเจ๊ดับไฟก่อนดับไฟก่อน
ใครอะ ฮะ เฮ้ย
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 น่ากลัว
เฮ้ย
โอเคครับ
เจ๊เขาไปถามสิเขาเป็นใคร
ไม่ผมไม่ไป
ผมจะทำ
พี่เอิมแล้วกันพี่เอิมไป
อะไรเราไม่เกี่ยวกับฉันเลยโฟสอะโฟสเอาไปเลยโฟสอะ
โฟสอะไรเราเออเอาเจ๊ละกันเจ๊ดูสีน้ำตาลเหมือนเขาเลยอ่ะ
สวัสดีค่ะคุณเห็น lucky block หรือเปล่าคะ
มนุษย์
สงสัยสัตว์เลี้ยงของเราคงไปฆ่ามันมานะขอโทษด้วยนะแล้วคุณมาอยู่อะไรกันที่นี่นะครับฉันน่ะเหรอฉันก็ติดเกาะอยู่ที่นี่มานานมากแล้วหาทางออกไปไม่ได้สักทีเลยตัดกิเลสซะตัดปัญหาทุกๆอย่างปฏิบัติธรรมที่นี่ซะเลย แล้วพวกเจ้าล่ะมาทำอะไรที่นี่ ลัคกี้บ็อกเหรอใช่บล็อกอันนั้นหรือเปล่าทางขวาฉันเนี่ยในห้องขวาเห็นไหมทางขวาฉันทางนี้ ทางนี้ทางนี้ ตกก็ได้อะไร เอาไปสิฉันก็ไม่รู้นะว่ามันคืออะไรแล้วก็พาฉันออกไปจากที่นี่ด้วยถ้าเกิดทำได้ฉันจะให้ของสิ่งนั้นเป็นรางวัลตอบแทน ไม่ดีไม่เห็นเลยเต้โดนหลอกเปล่า
ประมาณนี้นะคือแล้วเราพูดอะไรก็ไปใส่อะโอเคประมาณนี้นะครับ ไม่ได้จริงจังเป็น command ฟอนต์อะไรดีนะ
เจ๊เขาหาเป็ด เจ๊เขาหาไก่กับเห็ดได้อะลองกินดูดิ เจ๊หาของลุงได้หรือยัง เอา รอกันไม่ได้เลยเหรอ เจ๊ ทำเกมของผมพังเหรอ ไม่ต้องมาไขซื้อผมไปเจอมันอยู่ในห้องของเจ๊เนี่ยเจ๊ทำพังแล้วก็เอาไปซ่อนไว้ใช่ไหม ไม่ต้องมาทำเป็นกระซิบกระซือแล้วจะเอายังไงทีเนี้ยฮะ ให้เต้ลองซ่อมเหรอเป็นความคิดที่ดีนะงั้นเจ๊เอาไปให้เต้ซ่อมเดี๋ยวนี้เลยไปเลย เฮ้ย ว่าแต่เพิ่งจะเห็นเจ๊ขยันนะเนี่ย
นี่อะไรอ่ะ
โอเค ดู
ไหน เฮ้ย นี่มันเกมสมัยก่อนนี่นะ
โอเค ได้แล้วนะ โอเค ปิดคลิปไป ปิดปิดปิด